อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับทุกคน ก็ บรรยากาศที่นี่นะครับผมอยู่ที่ หมู่บ้านห้วยปุเลยนะครับทุกคน บ้านพี่สาวนะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปที่ดอยปุย ดอยปุยที่นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราลงไปดูนะครับวันนี้ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงที่นู่นนะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางเดินทางเช้าๆแบบนี้นะทุกคนก็รอติดตามรับชมนะครับตอนนี้ผมอยู่ในเขตแม่ฮ่องสอนนะครับ โอเคนะครับ ฮะ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ จอดมอเตอร์ไซค์ไว้อ่า ข้างทางครับทุกคนนี่ครับทาง อันนี้ทางไปแม่ฮ่องสอนนะครับ อันนี้ทางที่มาจากอ่าหนองเขากลางที่มาจากห้วยปูลิงนะครับ โอ้โหไกลมากครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะทุกคน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศอ่าบนดอยนะครับ ดอยปุยนะครับเขาว่าสวย จะสวยตามที่เขาลือกันหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่กระเป๋าสองใบนะทุกคน ผมเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกครับทุกคน ไม่รู้ว่าบรรยากาศที่นี่จะเป็นไงก็รอติดตาม รับชมนะครับทุกคน นี่นะครับ ทุกคนใครที่ไม่เคยมานะทุกคน อ่าระหว่างทางที่ผมขึ้นมานะครับมันจะมี คล้ายๆอ่าที่พัก ไม่ใช่ที่พักมันคล้ายอุทยานนะทุกคนแต่ไม่มีคนอยู่นะครับ แต่ผมว่า น่าจะขึ้นเส้นนี้นะครับทุกคน นี่เพราะมันมีป้ายอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปพาไปดูป้ายกันนะครับทุกคน ว่าเขาเขียนอะไรบ้างทุกคนป้าย ป้ายนะทุกคน นี่ ดอยปุยครับดอยปุยหลวงครับ นี่นะครับตั้งอยู่ใน ตำบลห้วยปูลิงครับอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ หมู่บ้านห้วยหุยห้วยฮีนะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเล น่าจะเป็นความสูงนะครับหนึ่งพันเจ็ด ร้อยยี่สิบสองเมตรนะครับทุกคน โอ้โห ดูดูภาพกันนะครับทุกคน โอ้โหสวยมากครับทุกคน นี่ครับแต่ละภาพ สวยมากๆครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปกันนะครับทุกคน โอ้โหไม่รู้ว่าจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้หรือเปล่าครับตามภาพนี้ครับทุกคน นี่ครับสวยมากครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆพี่ขึ้นไปดูกันนะครับทุกคน ต้องเดินเท้าขึ้นไปนะทุกคน ไม่รู้ว่า <laughs> ระยะทางกี่กิโลนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ก็จะเป็นสภาพ ทางเดินขึ้นไปนะทุกคน ก็จะเป็นป่าหมดเลยนะทุกคนนู่น ดูสิครับ เป็นป่าทั้งนั้นนะทุกคน ต้องเดิน เท้านะครับทุกคน นี่ครับ จะมีทางเดินอยู่นะครับแต่เป็นทางเดินเท้านะทุกคน นี่ ทุกคนครับ ระหว่างทางนะครับ ก็ได้เจอเห็ดนะครับเห็ด เยอะมากครับทุกคน มีเห็ดหลายชนิดครับ ที่ผมรู้จักก็ จะมี เห็ดก่อแดงนะครับทุกคน เห็ดก่อแดง เห็ดหลายชนิดมากครับ นี่นะครับทุกคน อันนี้จุดจะเป็นจุดพักที่หนึ่งนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีกี่จุดนะครับเนี่ย ดูป้ายวะ โอ้โห ทางสุดยอดเลย จะมีป้าย ป่าสน นี่ครับ ครับ ทากเยอะมากครับทุกคน เราต้องระวังนะ ระหว่างทางนะครับทากเต็มเลยครับ ขึ้นเต็มเท้านะครับ ทากเยอะมากๆครับ นี่เป็นเห็ดกอแดงหมดเลยนะทุกคน กอแดงครับดอกใหญ่มากครับ โอ้สภาพทางครับทุกคน สุดยอดครับทุกคน สุดยอดมากๆครับทุกคน ทางสุดยอดจริงๆ อย่างโหดเลย นี่ครับ นี่จะเป็นจุดที่สองนะครับ ในการพักนะครับ สุดยอดครับ นี่ บุกป่าเนาะ จุดที่สอง โอ้เหนื่อยมากครับ ระยะห่าง จากจุดที่สามประมาณห้าร้อยเมตรนะครับทุกคน นี่นะครับ โดยประมาณความลาดชันสูงบอกว่าอย่างนี้นะ ว้าว สุดยอดตัว นี่นะทุกคน อันนี้จะเป็นเห็ดกอแดงนะทุกคน สวยมากครับทุกคนสีสันสวยมากนะครับ เห็ดกอแดง เพิ่งถึง จุดพักที่สามครับ โอ้โห ไกลจะไกลมากแล้ว รู้สึกจะได้ยินเสียงชะนีร้องแล้วอยู่ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้ร้อง สุดยอดครับคนทางที่นี่ครับ โอ้ สุดยอดคน โอ้โห สุดยอดมะละกอ โอ้ เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้แหละทุกคน ภูเขาสูงมากๆทุกคน เดินเท้ามา สูงจริงๆจะพาไปดูบรรยากาศข้างบนกันทุกคน ว่ามันจะสวยงามแค่ไหน ในการลงทุนเดินทางมาครั้งนี้ หมอบเตงแล้วทุกคน มองอะไรก็ไม่เห็นนะทุกคน นี่เลยนะครับบรรยากาศข้างบนนะครับ มองอะไรไม่เห็นเลยครับมีแต่ ทะเลหมอกนะทุกคน นี่มีสันเขาอีกลูกหนึ่งครับที่สูงกว่าที่ผมอยู่นะครับ นี่ครับสวยมาก คล้ายๆเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวแล้วก็ มันโล่งนะทุกคน นี่ครับเป็นทะเลหมอกทั้งนั้นนะครับข้างหน้านะครับ สวยมากครับทุกคนบรรยากาศที่นี่นะครับ สุดยอดครับทุกคน โอ้ยดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย ตะโกนเหรอ ตะโกนได้สิฮะ
ไม่อยากลอง ลองแบบให้มันแบบแผ่ออกอ่ะมันก็อยู่อันข้างล่าง
ว้าว สวยมากๆนะครับทุกคน โอ้ สุดยอด คุ้มมากครับ กับการเดินทางครั้งนี้
เอาไม่ให้มันเน่า เน่า
ด้วยหน่อยดิ นี่เลยนะครับ บรรยากาศที่นี่เกินจะบรรยายจริงๆนะทุกคน สุดสวย สุดยอด สวยงามมากๆครับ สุดจะบรรยายจริงๆ ไม่รู้จะ บรรยายยังไงนะครับ นี่จะเป็นทะเลหมอกหมดเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น บนดอยนะครับ ผมอยากให้หมอกลงต่ำกว่านี้นะครับ น่าจะสวยมากครับ นี่ โคตรสวยครับ คุ้มมากครับ คุ้มค่าในการเดินทางครั้งนี้ ว้าว ว้าว หมอกลอยครับ หมอกลอยขึ้นมา ตอนนี้ ลอยขึ้นมาแล้ว ลอยแล้วไปทางนี้แล้ว โอ้โห ดูสิครับทุกคน นี่ครับ ถ้ามีโดรนนี่น่าจะสวยกว่านี้นะ ยอด สุดยอดจริงๆ สุดยอดมากๆ อืม ครับ ตอนนี้เราจะมากินข้าวนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศแล้วก็นั่งกินข้าวนะครับทุกคน ทำยังไง เอ้าของถูกเลยเหรอ อ๋อนะครับ น้องชอบที่นี้นะ นี่นะครับ จะเป็นกับข้าวของเรามากิน บนดอยนะครับ อันนี้ปลาทูนะครับ หมูยอ เนื้อส้มนะครับ แหนมแหนมแหนม อันนี้ข้าวนะครับที่เราห่อใช้ใบ ใบ ใบเรดนะครับ ใบตองสากนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมากินข้าวนะทุกคน มากินข้าวนะทุกคน อ่ะ จัดไป ไม่มีช้อนเหรอ อืม
น่าจะมีน้ำ
ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ บรรยากาศที่นี่โห ดีนะดีดีมากเลยนะครับ ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะครับทุกคน เหมือนจะว่าเหมือนจะมีคนมาทำคลิปหลายคนนะครับ แต่เส้นทางอาจจะอ่าใช้เท้าเดินขึ้นนะ อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ช่วงนี้ทากเยอะนะครับ ถ้ามาก็เตรียม อ่ายากันทากกัน ยุงอะไรประมาณนี้มาด้วยนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวสักพักผมก็จะเดินลงไปต่อนะครับ ทางที่เราขึ้นมา ครับ ตอนนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็นี่ก็เป็นคลิป อ่าเที่ยวนะครับ เที่ยวแล้วก็หาสถานที่ใหม่ๆนะครับ ก็เป็นครั้งแรกของชีวิตนะครับ ที่ได้มาที่นี่นะครับ ก็เป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับผมนะครับ ก็ดีนะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ว่าผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปที่ไหนนะครับทุกคน โอเคนะครับ บ๊ายบายครับ